สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประวัตินักแสดงหญิงจากเกาหลีใต้ คิมยูจอง หรือที่คนส่วนใหญ่รู้จักเธอในเรื่อง Love in the Moonlight ยูจองเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปัจจุบันเธออายุ ยี่สิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร และเธอมีกรุ๊ปเลือดโอ ยูจองจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนมัธยมศิลปะโกยาง ยูจองเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นนางแบบเด็ก และได้เดบิวต์เป็นนักแสดงตั้งแต่อายุเพียงแค่ สี่ ขวบ โดยผลงานการแสดงเรื่องแรกของเธอเป็นภาพยนตร์เรื่อง ดี เอ็ม แซด จากนั้นเธอได้กลายมาเป็นหนึ่งในนักแสดงเด็กที่โด่งดังและเป็นที่ต้องการตัวมากที่สุดในเกาหลี ในขณะที่ยูจองเรียนอยู่ในชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เท่านั้น และเธอได้มีผลงานซีรีส์ สิบสาม เรื่อง ภาพยนตร์ สิบห้า เรื่องด้วยกัน ในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ยูจองได้รับรางวัลนักแสดงเด็กยอดเยี่ยมจากการแสดงซีรีส์แนวแอคชั่นผจญภัยเรื่อง อิลจิแม และเธอได้รับบทบาทสำคัญในซีรีส์เรื่องทงอี ด้วยการรับบทเป็นทงอีวัยเด็ก ทำให้ยูจองมีชื่อเสียงโด่งดังในฐานะนักแสดงเด็ก ต่อมาในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ยูจองเริ่มได้รับความนิยมอย่างมากจากซีรีส์เรื่อง Moon Embracing the Sun ซึ่งทำเรตติ้งสูงทะลุ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนได้รับการขนานนามว่าเป็นละครแห่งชาติ และจากทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยมของเธอ ทำให้เธอได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลหลากหลายรายการ จากงาน Baeksang Arts Awards และเธอก็สามารถคว้ารางวัลนักแสดงหญิงวัยเด็กยอดเยี่ยมจากเวที K-Drama Star Awards และ เอ็ม บี ซี Drama Awards มาครองได้ในที่สุด นอกจากผลงานทางด้านการแสดงแล้ว ยูจองยังเคยได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการเพลงชื่อดังของประเทศเกาหลีใต้ อย่างอินกีกาโย ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และออกจากตำแหน่งนี้ในเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อไปโฟกัสกับบทบาทนำที่เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวเป็นครั้งแรก ในซีรีส์เรื่อง Love in the Moonlight คู่กับพระเอกสุดฮอตอย่างพัคโบกอม ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้รับความนิยมในประเทศอย่างมาก จนเกิดเป็นกระแสที่เรียกว่า Moonlight Syndrome เลยทีเดียว จากผลงานการแสดงเรื่องนี้ทำให้ยูจองได้รับรางวัลนักแสดงหญิงในซีรีส์ความยาวปานกลาง จากงาน เค บี เอส Drama Awards อีกด้วย หลังจากนั้นเธอก็ได้มีผลงานให้แฟนๆ ได้ติดตามกันไม่ขาดสาย อาทิเช่น King with Passion for Now Backstreet Rookie Lover of the Red Sky และภาพยนตร์จาก Netflix เรื่อง The Eighth Night ด้านชีวิตส่วนตัวในปี พศ สอง พันห้าร้อยหกสิบ ยูจองได้เปิดเผยว่าหลังจากที่พูดคุยเรื่องอนาคตกับพ่อแม่ เธอก็ตัดสินใจจะพักการเรียนในตอนนี้ และโฟกัสกับอาชีพนักแสดงของเธอ ซึ่งนี่เป็นเหตุผลที่เธอจะไม่เข้าสอบเพื่อเรียนต่อมหาวิทยาลัย และเธอยังบอกด้วยว่าสักวันเธออยากจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัย เมื่อวันนั้นมาถึงเธอก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะเข้าสอบให้ได้ และนี่เป็นประวัติเพียงส่วนหนึ่งของคิมยูจองเท่านั้นนะคะ ยูจองเป็นนักแสดงที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็ก ด้วยความสามารถของเธอทำให้เธอพัฒนาฝีมือขึ้นเรื่อยๆ จนปัจจุบัน เธอขึ้นแท่นเป็นนักแสดงหญิงเบอร์ต้นๆของเกาหลีใต้ไปแล้ว สุดท้ายนี้อยากจะฝากแฟนคลับของคิมยูจอง ติดตามผลงานต่างๆที่จะมีขึ้นในภายภาคหน้าด้วยนะคะ ท้ายที่สุดอยากจะฝากช่องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ